วิธีการยกรถนะครับ เวลาเรายกเนี่ย ทำให้เหมือนท่า squat นะ อ่า หลังล่างต้องตรงนะครับ จัดหลังล่างให้ตรง เวลายกอย่ากระชากนะครับ ให้ออกแรงให้ตึงก่อนแล้วค่อยออกแรงยกให้มันแรงนะ เวลายกอย่างเงี้ย เห็นปะหลังหลังตรงนะ เขียนหลังให้ตรงก่อนแล้วค่อย ดันแรงขึ้น เวลายกเนี่ยเรายกด้วยขานะ เราไม่ได้งัดด้วยหลังนะครับ ย้ำนะว่ายกด้วยขา อ่า ถ้าใครเล่นฟิตเนสมา ท่า deadlift หรือท่า squat เนี่ย นั่นแหละ ให้นึกถึงท่านั้นเลยนะ ยกด้วยขานะครับ เนี่ย พอตึงก็ยกเนี่ย เอาขาดันนะครับ ไหนดูใหม่ นี่นะ อ่ะ เอาตูดนั่งไปก่อน ตูดนั่งไปก่อน แล้วก็เอาขาดัน แบบนี้เลยง่ายๆ ประมาณนี้ครับ